ฟังนะคะ ว่าใบงานที่เราทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ให้นักเรียนยกตัวอย่างการปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสามไม่ทำความชั่ว หนึ่งไม่ลักไม่ลักขโมยของผู้อื่น สองไม่รังแกเพื่อน สามไม่พูดโกหกกับพ่อแม่ ทำความดี ละหมาดห้าเวลา ช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญ ถือศีลอด ระลึกถึงบุญคุณของพ่อแม่ ขอบคุณครับ
อ่าปรบมือให้ท่านหน่อยค่ะ อ่าทีนี้นะคะจากการที่เราเรียนเรื่องโอวาทสามนะคะ ก็จะเห็นว่ามีทั้งสอนให้เราไม่ทำความชั่ว สอนให้เราทำดีแล้วก็ให้เราเป็นยังไงคะ มีจิตใจที่ มีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ นี่คือหลักธรรมของศาสนาพุทธ ถ้าเปรียบเทียบกับศาสนาอิสลามก็เราสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเช่นละหมาดห้าเวลา ฝึกสมาธินะคะ วันนี้เดี๋ยวให้แต่ละหมู่ส่งใบงานนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะเรียนวิชาต่อไป